อุ้ยเทสเทส
อุ้ย อ๋อ
อุ้ยนี่มันเรือบังคับนี่หวะ อุ้ย โหแรงจังเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมมีอยู่คันหนึ่งทุกคนและคันนี้เนี่ยผมได้ทำการแต่งเรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> ดูด้านหลังดิโอ้เป็นไงทุกคนติ่งเปล่าให้ดูด้านในนะครับ โอ้ ด้านในก็เดิมๆไม่แหละทุกคนแต่ว่าข้างนอกแต่ง อ <laughs> ลูมิเนียมสวยๆเลยจ้าดูดิ งอเฟี้ยวเฟี้ยว
งัวนี่
ฮะ
งัว งัว
มันยังโล่งๆไว้ว่ะผมว่าเรือมันโล่งๆไปนะโล่งปะด้านหน้ามันโล่งๆ
จะใส่สติกเกอร์เหรอ
ใช่ผมว่าจะใส่สติกเกอร์สักหน่อยนี่ <laughs> สติกเกอร์วัยรุ่นทำกินว่ะตอนนี้กำลังสร้างมันมันเท่ดีเฉย
ติดตรงไหนนะ
ติดหัวเลยนี่ Come on baby มาดูนี่โต๊ะโลกนิดนึงนะฮะนี่ผมว่าจะติดหัวทุกคนติดหัวตรงเนี้ย
ติดทับเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะใช้ได้ไหมเนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยผมว่าเท่ดีนะ
มันต้องปาดไหมอ่ะ
อืม
อืมจะดูดี
ไม่ต้องปาดก็ได้นะเราเราใส่นี้เลย
อืม
อือหือ
อ่ะตรงนี้ อยู่
เอ๊ะโคตรซิ่งเลยเย้โคตรซิ่งอ่ะ พอดีติดเข้าไปแล้วแบบซิ่งเลยทุกคน โอ้น่าซิ่งน่าซิ่งอย่ารู้ไง เฟี้ยว เท่เฉย อันนี้ปิดหัวดำนะมันจะมีสองซ้อนโอ้เท่อยู่ ง่ะเอาเรื่องไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่าไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงที่เล่นแล้วนะฮะนี่โอ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะมีควายด้วยนะครับเราต้องระวังควาย <laughs> บางทีมันจะตื่นเสียงได้นะใช่ไหม
อืมรู้สึกมันน้ำเพิ่มปะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวลองเทสก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ นี่เรือซิ่งเรือซิ่ง ถึงมาแล้ว อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อ่ะเทสเทส
อ๋อ
ช้าไหม
ไม่ช้านะ
หรอ
แรงกว่าเดิมอีก โอ้ไกลจัง
เฮ้ย เอา เฮ้ย เป็นไรวะ
สัญญาณหรือเปล่า
ไม่ไม่เหมือนอะไรหลุดอ่ะ จริงจริงหางเสือหางเสือสวยแล้วอีกแล้วเหรอ น่าจะหางเสือหลุดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ลองบังคับใหม่ดิ เป็นเพราะสัญญาณ
เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
เอาไม้ไปด้วย
ทำไมล่ะ
เพื่อความปลอดภัย
เมื่อกี้ในหางเสือมันขยับเอง
ไหนตรงไหนมันพังไหม หรือแค่สัญญาณ
เอ้าก็ไม่ได้หลุดนี่หว่า อะไรวะแบตหรือเปล่า
มันดูดแบตขนาดนั้นเหรอเล่นแค่สามนาที
เนี่ยมันทำไมเลี้ยวไม่ได้วะ
ตรงข้างในปุ่มเลี้ยวอะไรมัน
อย่าบอกว่าเซอร์โวพัง เอาแล้ว น้ำแตก ว้ายโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับการกลับมาเล่น แล้วก็แต่งให้ดูแล้วนะครับ นี่ อันนี้แค่แต่งแต่งสวยเฉยๆทุกคน นะแต่งแรงเดี๋ยวเราเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ อ่าเห็นปะวัยรุ่นทำกิน เรือวัยรุ่นทำกินเจอกัน อี พี สามแล้วกันทุกคน อี พี สามเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดให้มันแรงกว่าเดิมแล้วกันนะ ถ้าใครอยากจะดูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time goodbye.